นิสารก็หวังเชื้อจานทำที่ได้เห็นให้หมูม่คณะพระเนรไม่เว้นญาติโยมหญิงชายใดนั้นที่พาการวิจัยฝ่ายธรรมได้ได้จดจำลำไปไตรครองพระเนรคารวญาจาโยมเลื่อมใสนิยมมากมายกายกองเขารพกัน ไปที่ไหนแดนไดร่มเย็นแห่สานพระเส็นเย็นกายเย็นใจเกือบทั่วทั้งภาคอีสานที่พระอาจารย์มั่นท่านสัญจร ัไม่ขาดภาวนานำทำที่เห็นมานำมาสอนสั่งได้อย่างถึงใจท่านพาพระเนนอยู่รุกมูลร่มไม้ในป่าในเขาในถ้ำเงื่อมผาและป่าชา้า ซึ่งล้วนเป็นสถานที่สงบเงียบเปล่าเปลี่ยวน่ากลัวพาบิณฑบาตเป็นกิจวัตรประจําของพระพาฉันรวมในบาตไม่รับอาหารที่มีผู้ศรัทธาตามส่งทีหลังท่านไปพักณที่ใดพระเนียนที่เป็นลูกศิษย์ตลอดคารวะญาติโยมนับวันแน่นหนามากขึ้นเป็นลําดับท่านพระอาจารย์มั่นกลับไปภาคอีสานเที่ยวนี้ทําให้ผู้คนและพระเนนตื่นตัวกันมากและมีความเคารพเชื่อฟังท่านอย่างถึงใจ เวลาท่านหาอุบายจะให้พระที่อาศัยอยู่กับท่านไปอยู่ป่าใดเขาใดพระที่ถูกระบุน้ำจะไม่ขัดขืนและเต็มใจไปปฏิบัติตามคำท่านบอกด้วยความเคารพจริงๆโดยไม่สนใจคิดว่าจะกลัวหรือจะเป็นจะตายอะไรเลยถ้ามีพระที่กลัวเสือหรือกลัวผีไปอยู่ด้วยกับท่านท่านมักจะให้อยู่ไกลหมู่ไกลเพื่อนเป็นพิเศษเพื่อเป็นการฝึกทรมานกิเลสให้หายความขี้ขลาดของตัวเองเสียบ้างซึ่งได้ผลดีกว่าการปล่อยตามใจ ซึ่งไม่มีวันจะเกิดความกล้าหาญได้เลยท่านไปอยู่ณที่แห่งใดที่นั่นร่มรื่นชื่นเย็นเสมอดังชาวบ้านธรที่ท่าแขกฝั่งแม่น้ำโขงแห่งประเทศลาวซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ท่านพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์เสาเคยไปพักปอนหน้าที่ท่านไปเยือนเล็กน้อยชาวบ้านนั้นเกิดเป็นโรคฝีดาดกันเกือบทั้งบ้านพอเห็นท่านไปเขาดีใจกันแทบตัวลอยพร้อมกับวิ่งออกมาต้อนรับและลิงวอนขอให้ท่านเป็นที่พึ่ง ท่านก็ให้เขาพากันมารับพระไตรสรณาคมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแทนถือผีเพราะแต่ก่อนเขาพากันนับถือผีกันทั้งบ้านท่านแนะนําวิธีปฏิบัติให้เขาเช่นตอนเช้าตอนเย็นเวลาจะหลับนอนให้พากันไหว้พระสวดมนต์ก่อนและให้พากันทําวัดสวดมนต์ทุกๆเช้าเย็นพวกเขาก็ทําตามส่วนท่านเองก็ทําพิธีแผ่เมตตาและอื่นๆอ,อันเป็นการภายในช่วยพวกเขา เป็นที่น่าประหลาดและอัศจรรย์ทันตาเห็นคนที่ล้มตายกันวันละหลายศพเรื่อยมาเพราะโรคนั้นกลับไม่มีใครตายอีกเลยนับแต่วันนั้นเป็นต้นมาแม้ที่กำลังเป็นอยู่ก็กลับหายไปอย่างรวดเร็วและไม่มีกำเริบอีกต่อไปร้าวกับปฏิหาริย์ชาวบ้านเกิดความอัศจรรย์ไม่เคยเห็นและไม่คาดฝันว่าจะเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ยิ่งเกิดความเลื่อมใสกันทั้งบ้านตลอดลูกหลานติดต่อสืบเนื่องกันมากระทั่งทุกวันนี้ นี่คืออำนาจแห่งธรรมของท่านหลวงอู่มั่นภูริทัตโต